สรุปนะครับยาง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส ชุดใหม่เนี่ย ดีไหม ขอตอบเลยนะครับว่าดีนะฮะดีมากแต่ว่า มือเบรกนี่แนะนำเลยนะครับมันใช้งานได้ดีมากขึ้นจริงๆนะฮะแต่ว่าก่อนจะเปลี่ยนมือเบรกเนี่ยก็แนะนำให้เช็คยางก่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jast Sreepomsa Channel นะฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเกรดระบบช่วงล่างให้กับ XMAX สามร้อย ของผมนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมได้เอารถของผมเนี่ยไปขี่ใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนปกติทั่วไปนี่แหละแต่ว่าวันนั้นนะผมต้องเดินทางไกลนะครับจากสกลนครบ้านเกิดของผมไปที่จังหวัดอุดรธานีระยะทางกว่าร้อยกิโลเมตรแต่ด้วยความรีบนี่แหละก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์บางอย่างแล้วหลายรอบด้วยก็คือมีรถตัดหน้านะครับมีรถเปลี่ยนเลนกระทันหันผมเลยต้องกดเบรกแบบสุดแรงนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือมันเบรกไม่อยู่นะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่รอบเดียวหลายรอบด้วยเบรกไม่อยู่ชนิดที่แบบว่า <laughs> นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ขึ้นมาเลยนะครับพอกลับมาถึงบ้านแล้วก็เลยกดสั่งของที่เคยลังเลมาสักพักหนึ่งแล้วทันทีเลยนะฮะซึ่งอย่างแรกก็คือยางนะครับนี่สองเส้นเนี่ยคือของเดิมที่ผมใช้เนี่ยเป็นของดูโรยี่ห้อยางก็อาจจะไม่ได้ดีเลิศอะไรนะครับแต่ว่าผมกะว่าใช้สักสองปีแล้วค่อยเปลี่ยนแต่เอาเข้าจริงๆเข้าปีที่สามแล้วนะครับซึ่งจริงๆมันก็ออกอาการมา หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับเรารู้สึกได้แล้วล่ะมันน่าจะถึงเวลาเปลี่ยนแต่ว่าเราขี้งกไงเรายังมองว่ามันน่าจะยังใช้ต่อได้อีกเราแค่ลดความเร็วลงมามันก็น่าจะปลอดภัยแล้วเนาะแต่วันนั้นผมต้องทำเวลาไงผมต้องใช้ความเร็วและมันบังเอิญกับเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นก็เลยเออเราควรจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมไม่ได้ใช้ดูโรแล้วนะครับขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือเป็นของ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส ซึ่งถามว่ามันจะดีหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมีสรุปให้ฟังในท้ายคลิปเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทดลองเทสดูก่อนส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็คือเบรกมือนะครับแบบปรับระดับได้ซึ่งมือเบรกเนี่ยผมคิดว่าจะสั่งมาตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ผมเอา XMAX สามร้อย มาแรกๆนะครับก็คือ feeling การเบรกของ XMAX สามร้อย เนี่ยโดยเฉพาะเบรกหลังเนี่ยมันแข็งนะครับมันสู้มือตอนแรกผมก็ว่าจะอัปเกรดระบบปั๊มเบรกเนาะปั๊มบนปั๊มล่างล้อหน้าล้อหลังแต่ว่าราคามันสูงไงด้วยความที่เราขี้งกเหมือนเดิมนั่นแหละเราก็เลยไม่ได้ทำอะไรมันต่อแต่ว่าล่าสุดเนี่ยระบบเบรกของ Honda Wave ของผมเนี่ยมันมีปัญหาผมได้ซ่อมชุดเบรกของเวฟในทีนี้เราไปเจอมือเบรกแบบปรับระดับได้ของ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเก่าของผมนะฮะคันที่สองนะครับคันที่เอามาปั้นและขายนะลองเอาไปใส่ในเวฟลองดูซิมันเป็นยังไงซึ่งปรากฏว่า feeling มันแตกต่างจากของเดิมมากๆนะครับมันส่งผลต่อการกำเบรกมากๆนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นตอนแรกที่ลังเลนะเพราะว่าเขาขายตั้งพันสองเนี่ยเราก็อยากได้ความชัดเจนในเรื่องนี้เนาะเราไม่อยากซื้อมาแล้วก็เสียตังค์ทิ้งไงเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ดูก่อนแล้วก็เอาไปทดสอบขี่ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีสรุปให้ฟังในท้ายคลิปพร้อมกันกับยางแต่ว่าเริ่มแรกเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนยางกันก่อนซึ่งการเปลี่ยนยางเนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดล้อนะครับแล้วก็ไปที่ร้านเขาเปลี่ยนให้ซึ่งขั้นตอนนี้ผมจะพาไปเร็วๆนะครับไม่ได้ทำละเอียดอะไรมากมายเพราะว่าตอนที่ผมเปลี่ยนล้อชุดนี้นะล้อดูโรเนี่ยผมก็เคยทำให้ดูไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ ส่วนถอดล้อหน้าเนี่ยไม่ยากนะครับแต่ว่าข้อควรระวังคือเราจะต้องถอดตัวเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ด้านหน้านี้ออกก่อนนะครับไม่งั้นเวลาเราถอดล้อเนี่ยมันอาจจะไปชนกับตัวเซ็นเซอร์แตกพังได้ สรุปนะครับยาง ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส ชุดใหม่เนี่ยดีไหม ขอตอบเลยนะครับว่าดีนะฮะดีมากแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือยางหลังนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะตอนที่ผมใช้ดูโรอยู่เนี่ยผมใช้เบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสำหรับด้านหลังพอมาใช้หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วมันดูเล็กลงประมาณหนึ่งเลยนะคือมองจากตาเปล่าเราเห็นเลยว่าทั้งหน้ายางแคบลงแล้วก็แกมยางเตี้ยลงนะครับโดยเฉพาะเวลาเรามองไกลๆเนี่ยคือมันขัดแย้งกับความรู้สึกเดิมที่ผมเคยรู้สึกนะครับกับยางดูโรแต่ก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่ามันหาไม่ได้ไงถ้าจะใช้ของ ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส มันไม่มีไซส์นั้นนะครับมันมีแค่ไซส์นี้ไซส์เดิมไซส์หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบของยางชุดนี้หลังจากที่ผมใช้มาหลายวันแล้วนะครับน่าจะวิ่งไปประมาณสักสามร้อยกิโลเมตรได้ตั้งแต่วันที่ใส่ยางมันนุ่มมันนิ่มขึ้นนะครับก็คือเวลาเราขี่ผ่านถนนคอนกรีตเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่ามันซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะครับมันนิ่มนวลนะฮะมันไม่แข็งกระด้างเหมือนยางชุดก่อนนะครับแล้วก็ความหนึบเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ทดสอบเบรกทดสอบเทโค้งอะไรแรงๆนะครับเพราะว่าปกติผมก็ไม่ได้ขับขี่สไตล์นั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขี่ปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราก็รับรู้นะครับเรารู้สึกได้แล้วว่ามันนุ่มนวลกว่าเดิมนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้ความเป็นธรรมกับยางดูโรเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้ยางชุดนั้นมานานแล้วนะครับคือปกติผมตั้งใจจะใช้แค่สองปีแล้วค่อยเปลี่ยนแต่ว่ารอบนี้นะผมลากไปจนถึงสามปีสามปีกว่าเลยนะฮะถึงเปลี่ยนนะครับกะว่าจะใช้ดูโรตัวเดิมนั่นแหละแต่มันหาไม่ได้แล้วนะครับไซส์นั้นมันหาไม่ได้ก็เลยงั้นก็มาเปลี่ยนใช้ของ ไอ อาร์ ซี ไอ ซี เอส เพราะว่าคนที่รู้จักกันเนี่ยหลายคนเขาแนะนำนะครับเขาบอกว่ามันเป็นยางที่ราคาไม่แรงแต่ว่าคุณภาพดีซึ่งราคาเนี่ยก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาทก็เป็นราคาที่ไม่ได้สูงมากมายเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับยางของสกูตเตอร์เนี่ยยางบิ๊กสกูตเตอร์ตัวท็อปเนี่ยมันก็จะมีราคาอยู่ประมาณ ห้าพัน เกือบ หกพัน ถ้าเป็นของ Pirelli หรือว่าของมิชลินราคาก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทแต่ว่าสำหรับ สามพัน กว่าบาทเนี่ยผมว่ามันเป็นราคาที่ยังโอเคนะครับยังรับไหวอยู่คือมันก็แพงกว่าพวกสกูตเตอร์คาร์ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าวงล้อมันใหญ่กว่าไงแต่ว่า สามพัน กว่าบาทเนี่ยมันเป็นราคามาตรฐานของเกรดกลางๆของรถคาร์นี้นะครับสรุปคือดีนะครับดีแต่ว่าถามว่ามันจะดีแบบนี้ไปตลอดไหมผมคิดว่าน่าจะใช้ได้อีกประมาณสักสองปีหรือสองปีครึ่งนะครับถ้าเกิดใช้นานกว่านี้มันก็จะแข็งกระด้างเหมือนกันกับยางดูโรที่ผมใช้นั่นแหละก็คือยางเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาของเขานะครับซึ่งช่วงแรกที่เราใส่เนี่ยมันดีมากๆแต่ว่าพอเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยยางมันเริ่มแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคุณสมบัติความยืดหยุ่นคุณสมบัติการเกาะยึดถนนมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้นเวลาที่เหมาะสมกับการใช้งานของเขาเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรนะฮะอยู่ประมาณสองปีนะครับสองปีก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วต่อให้ใช้ยางแพงอายุมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะส่วนเรื่องต่อมาเรื่องของมือเบรกนะครับ ซึ่งมือเบรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขัดกับความเชื่อเดิมของผมมากๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะมีผลกับการเบรกขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าเราก็ได้ยินมาอยู่ว่าหลายคนที่เขาเปลี่ยนไปแล้วเขารู้สึกว่ามันดีขึ้น อย่าง XMAX สามร้อย ของผมเนี่ยมือเบรกกับปลอกแฮนด์มันค่อนข้างห่างกันเยอะนะ อย่างตัวผมเนี่ยผมมักจะใช้ สอง นิ้วในการกำเบรกนะครับ ก็คือนิ้วชี้กับนิ้วกลาง เวลาก่อเนี่ยเราก่อได้แค่ข้อนิ้วข้อแรกนะครับ ข้อปลายเล็บนะ แต่พอผมเปลี่ยนมาใช้มือเบรกแต่ง เราสามารถกดได้ถึงข้อนิ้วตรงกลางนะครับเลยทำให้มันมีแรงกดที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เรากดเบรกได้ถนัดมากขึ้น แต่ทีนี้เราจะสั่งเลยไหม จะสั่งราคาเท่าไหร่ดี เพราะว่าของ XMAX เนี่ยมันมีตั้งแต่ สี่ห้าร้อย นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นพวกยี่ห้อดีๆหน่อยก็หลายพัน แต่ว่าส่วนตัวผมนะ ผมจะชั่งใจอยู่ระหว่างตัวถูกก็คือตัว สี่ห้าร้อย นะกับตัวนี้ตัว พันสองร้อย แต่ว่าสุดท้ายก็มาสั่งตัวนี้นะครับตัว พันสองร้อย เพราะว่ามันเป็นของแต่งก็จริง แต่ว่าเป็นของแต่งที่ถูกจำหน่ายจากศูนย์ยามาฮ่าก็คือตัว สี่ห้าร้อย เนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าแบบนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนกันกับของแต่งในเวฟนะ มันมีลักษณะคล้ายกันนะครับ ผมก็เลยคิดว่า feeling การเบรกมันน่าจะไม่ห่างกันเยอะ แต่ถ้าจะว่าไป พันสองร้อย เนี่ยมันก็เป็นราคาต่อหนึ่งคู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อแยกต่างหากถึงจะเป็นก้านเบรกมือของเดิมของ XMAX เนี่ยข้างหนึ่งมันก็ สามร้อยห้าสิบ ต่อข้างนะฮะ ถ้าสองข้างก็ เจ็ดร้อย อยู่แล้วนะครับ ก็เพิ่มตังค์อีกเล็กน้อย ร้อย สองร้อย ต่อหนึ่งข้างนะครับ เราก็จะได้ของแต่งที่สามารถปรับระดับได้ เพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจเอาชุดนี้มา ซึ่ง feeling การเบรกเนี่ยขอบอกเลยนะครับว่ามันดีอย่างที่คิดไว้จริงๆนะครับ คือเวลาผมกดเบรกเนี่ยผมสามารถกดได้ถนัดมากขึ้น สามารถกดได้ลึกมากขึ้นนะครับ พอมาบวกกับยางใหม่ที่ผมเปลี่ยนเข้าไปเนี่ยผมเลยมีความมั่นใจในการกดเบรกมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนยางมาแล้วไงก็มีความมั่นใจมากขึ้น มีความกล้าที่จะกดเบรกมากขึ้นนะครับ มือเบรกนี่แนะนำเลยนะครับ มันใช้งานได้ดีมากขึ้นจริงๆนะฮะ แต่ว่าก่อนจะเปลี่ยนมือเบรกเนี่ยก็แนะนำให้เช็คยางก่อนด้วยนะครับ ถ้าเกิดยางมันอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้เท่าไหร่นัก ผมแนะนำให้เปลี่ยนยางไปพร้อมกันเลย จะดีกว่านะครับ ส่วนมือเบรกเนี่ยชุดนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเขาสามารถปรับระดับได้สี่ระดับนะครับ แต่ว่าผมก็ปรับระดับต่ำสุดอยู่แล้วนะฮะ แต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดเตี้ยกว่านี้ได้อีกนิดนึงจะดีกว่ามากนะครับ ก็คือระดับสูงสุดเนี่ยไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันหนักกว่าของเดิมอีกนะฮะ หนักกว่าของเดิมติดรถอีก แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นคนมือใหญ่มือยาวเนี่ยก็ไม่แน่นะครับ ระดับนี้อาจจะเหมาะกับเขาก็ได้ แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดก้านเบรกเนี่ยมันเข้ามาชิดมือเบรกมากเกินไปเนี่ย บางทีถ้าเกิดอุบัติเหตุมามันอาจจะหนีบมือเรานะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เขาก็เลยทำระยะห่างไว้ไม่ได้เข้ามาชิดติดกับปลอกแฮนด์มากนักเบ็ดเสร็จรอบนี้ผมใช้ตังไป สี่พัน สี่พันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ เกือบ สี่พันหกร้อย ยางหน้าหลัง สามพันสี่ร้อย แล้วก็มือเบรกอีก หนึ่งพันสองร้อย เออ ลืมพูดไปอย่างหนึ่งคือ ยางหน้ายางหลังเนี่ยทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเราจะต้องเปลี่ยนจุบลมด้วยนะครับ ซึ่งจุบลมของเดิมของเขาเนี่ยเขาจะเป็นหัวตั้งนะฮะ แต่ว่ารอบนี้ผมเปลี่ยนมาใช้แบบ เก้าสิบ องศา ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถตรวจเช็คลมยาง หรือว่าเติมลมได้สะดวกได้ถนัดมากขึ้นเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ชอบหัว เก้าสิบ องศาก็ใส่หัวตรงก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำเลยว่าเปลี่ยนยางหน้าหลังทุกครั้งควรเปลี่ยนจุบลมด้วย สรุปนะครับ มือเบรกใหม่ดีกว่าของเดิม คุ้มกับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูนะครับ ส่วนยางนั้น ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส เนี่ยนุ่มหนึบนะครับ เสียอยู่อย่างเดียวก็คือไซส์ยางหลังอ่ะมันเป็นแค่ หนึ่งร้อย สี่สิบ ส่วนตัวผมนะ ถ้ามันมีไซส์ ร้อยห้าสิบ ให้เลือกเนี่ยมันจะดีกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่ายางชุดนี้มันราคาสูงไปดูโลก็ยังเป็นยางที่น่าใช้อยู่นะ ราคามันอยู่ สองพัน กว่าบาท แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนเร็วหน่อยนะครับ สอง ปีปั๊บเปลี่ยนเลย ไม่ต้องลากยาวแบบผมไม่งั้นจะเกิดปัญหาเวลาฉุกเฉินขึ้นมา มันอาจจะเอาไม่อยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะแต่งตัวไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าอยู่แถวบ้านนะครับขี่รถออกมาซื้อข้าวตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงกว่าเองนะฮะ